ยามเช้าค่ะ มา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  มา มานางทำให้เหมือนเดิมนะคะ โอ้จะกอดอีกแล้ว อืม อืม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 กอดกันกอดกันจ้ะจ้ะจ้ะ กอดกันนะคะ อืม มามามา อารมณ์ดีกันแต่เช้าเนาะทั้งนางทั้งยายเนาะอืมมานี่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 เจ้าขา อย่าเกานะคะ เดี๋ยวนางจะร้องเพลงให้ฟังเพลงที่ยายชอบอ่ะยายจะได้ไม่งอแงเนาะ งาน เริ่มงานแล้วค่ะเอามาทางนี้จ้ะยายมาทางนี้ วันนี้นางถูสบู่ให้โอ้ สบู่กลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมากเลย อืมยายจ๋า อืมมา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 เอ็นมาทางนี้ จ้ะจ้ะ ใช้สบู่เหลวเนาะยายเนาะมีทั้งเหลวแล้วก็ไม่เหลวนะคะทุกคนคะ อืม อืมดูดูอ่ะจับตรงนี้จับตรงนี้อืม ตรงนี้ค่ะ มามา ฟังเพลงอะไรดียาย ผมทรงฟาร่าบ่ยายบอก ยังจำได้ไหม คนที่ไว้ผมยาวเกลียบา ไว้ผมทรงฟาร่า เธอชมว่าทันสมัย เธอเรียกฉันว่า ฟาร่าโฟเซตเมืองไทย เสกสรรถ้อยคำไว้ให้ ยังจำได้ไหมคนดี โอ้เอามามาอื้อมาอื้อมาอื้อมามา เธอเปรียบฉัน พาฝัน ไปหารักใหม่ อ้าวมาอื้อมาอื้อมาอืม อืมจ้ะจ้ะ เดี๋ยวนะคะ อืม โอ้ยจำเนื้อเพลงบ่ได้อีกแล้วไหนดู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  อืมอื้อมาอื้อมาอืมอืม อืมอืมอืม อืม <laughs> การทำงานทุกๆวัน เพลงบางวันก็ร้องจบบางวันก็ร้องไม่จบ ไม่มีเวลาได้ซ้อมเพลงเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก็ดีค่ะเราได้ทำงาน ทำงานตามหน้าที่อะไรที่เป็นความสุขของสวท่านได้เนาะ ป้าจุ๊บทำได้ป้าจุ๊บก็ทำค่ะ มันมันไม่ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงเนาะ มันก็ไม่ได้ไป บุกป่าแบกหาม ตากแดดเนาะ มันเป็นอาชีพที่เรารักเราก็ทำค่ะ มันก็ไม่ได้หนัก เกินกำลัง เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ไม่ไม่มีเพลงจะร้องให้ยายฟัง